ลาวพัฒนาหลักกาฮานอยของอาจารย์สิงโตทองนะพดลาวประจำวันนี้แปดเมษายน เด่นแปดศูนย์สองครับแปดศูนย์สองขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
มหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลือไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสัตตานาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านามเงินเอกนาคเนาประท่านเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุนพุทธพองพินกายดุจดังชานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองนาไคทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุสัจเจ้านาคาทรงสถิตลงมาชมพู่เจ้านาโค พญาจักรวุฒิองนาโควรกาย